I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I
สวัสดีครับ คลิปนี้จะพาทุกท่านมาบำรุงรักษาแอร์รถยนต์ครับผม สวัสดีครับ เบอร์สิบอีกครับ หรือไม่เยอะครับหรือไม่เยอะ ถอดน็อตใต้ ใต้เก๊ะสองตัวครับ แล้วก็จะมีเบอร์สิบ เบอร์สิบตรง หน้าตู้แอร์อีกสี่ตัวครับ ถ้าแอร์ใครลมไม่ผ่านลมผ่านน้อย ก็ต้อง ขยันเป่าครับ ของผมก็ สองปีแล้วครับ ยังไม่เคยล้างแอร์นะ สองสามปีนี้แหละครับ เดี๋ยวให้ดูครับ นี่ครับถอดน็อตสี่ตัว สี่ตัวครับชักออกเลยครับ ฟิลเตอร์เราก็อยู่ตัวนี้ครับ นี่ครับ เดี๋ยว หนีบออกมาครับ ดึงออกมาเลย จะดูว่ามันจะเยอะไหมครับ เราก็เป่าทำความสะอาดนิดนึงครับ เรียบร้อย เอาประกอบครับ ยัดด้านไหนก็ได้นะครับ ผ่านเหมือนกันครับ ไม่เหลือครับ เดินไปแล้วก็ล็อกครับ ตัวล็อกมันครับ ตัวนี้อยู่ข้างล่างครับ ตัวนี้ข้างบนครับคล้องเลยครับ ประกอบครับ ประกอบเสร็จก็ทดลองเปิดแอร์ครับ แอร์เราก็จะเย็นขึ้นมาอีกหน่อยนึงครับ ลมจะแรงครับ ประกอบเจ๊เลยครับ เจ๊ก็จะมีล็อกอยู่นะครับนี่ครับล็อก เห็นไหม เป็นปุ่มครับ ลืมเสียบจิ๊บ โอ้ยทำไมมันร้อนจังพี่น้อง ร้อนมาก โอเคครับ จบเรียบร้อยครับ เครื่องมือมีสามอย่างครับสกุไลเบอร์สิบครับ แค่นี้แอร์เราก็กลับมาลมแรงเหมือนเดิมครับ สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับผม ขอบคุณและสวัสดีครับ